กราบสวัสดีเหล่าคนชอบหมีทั้งหลายด้วยนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับ CenXDust นะฮะ ว่าแต่พวกเรามาทำอะไรที่นี่
โดนแครอทไฟฝนโดนลักพาตัวมาครับแค่นั้นเลยจบ
เอาจริงดิ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เออไปข้างนอกกัน
แล้วเราต้องทำยังไงอะ
ออกจากที่นี่สิรออะไร
ออกจากที่นี่กันเลย
ใช่
โอ้นี่
แบบมันอาวุธยังไง
โว้
ผมมีดาบ ดาบสามคม
เราต้องไปไหนอะ
โอ้แค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกหรือว่าลงไปก่อน
เดี๋ยวเราต้องไปไหน What
ตีมันตีมันตีมัน
เฮ้ยนี่ตรงนี้ลงได้
อย่าหาทำนะ
เฮ้ยอ่ะ
ยังไงล่ะ
เฮ้ยมานี่เลยเฮ้ย
เวียนนะเวียนนะ
โดนกูแน่
ไม่
โดนกูแน่โอ้
โดนจ้องหน้า
โอ้ ไปไหน ไปไหน
โดนโดนโดนเราต้องหลบหนี
หลบหลีกขั้นสุดยอดโอ้ไม่สุดยอดแล้วกู
โอ้โอ้โอ้
ฮ่าฮ่าติดเป็นเพื่อนเลย
ดีหน้ายิ้มหน้ายิ้มทั้งหลาย
ฮ่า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  ฮ่า
มาพลังจ้องหน้าเห็นป่ะ
เออ
โอ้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 โดนลมตี
ขี้แตก กลับมาพร้อมกับคาตานะแล้ว
อืม
เออเฮ้อ
ยื้อ ซื้อดาบตรงไหนอะ
กดที่ช็อปแต่ต้องมีเงินพอก่อนนะ
ตั้ง1,000ได้แล้วได้ที่ไหน
เอาล่ะเรารีบหนีออกจากที่นี่กันดีกว่าเอ้ยทางหลังมันเดินได้นี่หว่าถ้าจะไปทางนั้นทำไมอ่ะ
ไปโง่เลย
เฮ้ยนี่ไงโล่งโจ้งเลยไปกันเถอะเซ็กเอนดัต เอ้ยเซนเอนดัตเฮีย
ไปไปเอ็กซ์เดือน ที่ผมยาก ตกไปเลยดิไม่ตายหรอกตกไปอะ
ชื่อแม่งเหมือนกันชิบหาย ปึ๊บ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  เฮ้ยผู้ติดเชื้อ ไอ้เจ้านี่มันสูบยามากเกินไป
อ๋อมันเยอะมันเยอะมากเลยมอส
รีบหนีเข้าวงเอ้ยไม่ใช่เข้าวงเข้าประตูแล้ว อู้
เอาวงเอาวง
อู้ อู้น่ากลัวมากเฮ้ยผู้ติดเชื้อเข้ามา ปิดประตู
เอาเนี่ย
เร็วรีบเข้าไปช่วยเพื่อนรีบเข้าไปช่วยเพื่อนเร็วๆ
ใส่เกียร์มาใส่เกียร์มา
tag team tag team go go Power Ranger โอ้ยโดนกัดโดนกัด ไม่ได้กัดดิกอดเอาตาย
กับดักกับดักกับดัก
หินหล่นมาทับตายห่าเลย
เราไปเหยียบปุ่ม เป็นอย่างเงี้ย
เอาล่ะมีรอบแรกก็ต้องมีรอบที่สอง ลุยกันเลย
โอ้เจ็บเจ็บ
เฮ้ยไม่
โอ้ยหัวโตแมน
มานี่มานี่เราเข้า เฮ้ย เร็ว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  เอออะไรวะ
ไปเหยียบก็พอ
เฮ้ยตรงนี้เปิดเพลงได้แต่ไม่มี ID
ผมมีไอดีนะ
เอ้ยเอ้ยคุณผู้หญิงผมไม่อยากทำร้ายคุณนะ
เปิดเพลงไม่ได้มอส
เอ้ยผู้หญิง เรารีบไปกันเถอะเซนเอ็นดัก ไอ้ดักไว้ดัก
ไป
ดัก
รักรักไปก็เป็ด
ถูกต้อง ช่วงภาษาอังกฤษวันละคำ
โอ้ยผมไม่มีมันตกหรอกผมเทพ
เฮ้ยตรงนี้มีมีด เก็บ โอ้
โอ้โหเย
โอ้โอ้รวดเร็วมาก
โอ้ยจิบจิบน่ะเดี๋ยวก็ตกไป
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่ดูคนเทพดูคนเทพดูคนเทพ
ว้า
ไม่ ไม่น่าพูดเลยว่าเดี๋ยวก็ตก
มาเป็นพวกเดียวกับเราซะเถอะ
หรือจอยตี้กันพวกเรา
อยากยิ้มไหมล่ะ
วายวาย
อยากยิ้มไหมโอ๊ย
โอ้โหหน้าโคตร ไวรัสหน้ายิ้มเห็นเหรอ
โอ้ เก็ตเล็กเลยกู โอ้
ตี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  นี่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 คนเทพคนเทพโอ้ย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 สะบัดสะ
โอ้ คือกัดเพื่อนได้หนึ่งคนกอดเพื่อนกอดไปลงนรกกันเถอะ เฮ้ยหาผู้มีชีวิตรอดนู่นตรงนู่น โอ๊ยหัวชน
บันไดบันไดก็มีไม่ขึ้น
ไม่เป็นไรเราอยากเทพไอ้ตรงนี้เหมือนเข้าได้ เอ้ยเข้าได้แต่ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วแล้วแล้วกิส
วัดเลยผมจะเปิด มาผมจะเปิดผมจะเปิดปกเอื้อ
<laughs> ตานเลย
แบบต่อไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แล้วเข้าถ้าเกิดเราหนีออกจากที่นี่ได้เราจะกลับไปแก้แค้นไอ้คนที่เอาแครอททุบหัวเรา
เร็วเร็ว เร็วๆคนหน้ามอส
เฮ้ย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 
เร็วๆคนหน้ามอส
ลงมานี่ลงมานี่เร็ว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 
แบบนึงข้างหน้าข้างบนมีของ
ของอะไรไม่มีนะมันไฟฟ้าหรือเปล่ากูไม่รู้
มันรู้ดับไฟไว้ก่อนอ่ะ มันต้องมืดไว้ก่อนทุกอย่างต้องมืดมัว
โอ้โอ้โอ้ กดกดกด
one two three
โอ้
อืมดิโก้
โอ้ ขาวเลย
นี่แหละสิ่งนี้เขาเรียกว่าไฟฟ้า
เร็วรีบมาเร็วรีบมา อย่าโดนไฟสีขาวนะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมาต้น
อื้อ
ตีมันตีมันอืมรอดรอดอุ้ยมอสเลยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอย่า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 
โคตรโลเพ
วิ่งสู้ชีวิต
ร้านร้านเอ้ยมอสต้นกัดต้นกัด
อ้า
มอสภารกิจต่อไปภารกิจเปิดเพลงเข้าใจปะ
เอาละตอนนี้เราก็ต้องเดินไปตรงไหนวะเราตามมากี่รอบแล้วเนี่ยตอน
ดิโก้ สอง
สองเหรอ อ้าวไม่ ขอโทษ
ต่อให้เป็นก็เปิดเพลงได้เว้ย
ว้ายติดเชื้อ
เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ดู เพลงมาเปล่า
เฮ้ย
เออมอสเพลงมาแล้ว
เฮ้ย
ใครปิดไฟปิดทำไม
เพลงดับ .exe เพลงนี้แม่งติดลิขสิทธิ์นี่หว่าไปละ อาจารย์กอดผู้หญิง
เฮ้ยไม่
Let me hug you
มอด
โอ้
ไปหาเพจทีเด็กซิให้มอดฟังดีกว่า
ฮัจจา เฮ้ยจับพวกมันไว้จับมันไว้ จับมันไว้เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ามันไม่ตีเฮ้ยมีอะไรไหมกระบอง
ฮึบ
ระวังมอด ไม่มอดตก
ฮ่าฮ่าขึ้นมาได้ ฮัจจะ อุจ้าอุจ้านายจ็อบลากมันลงมาเลยเออนั่นแหละ
อ้าวอ้าวอ้าว อ่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่มันใส่ชุดส้ม ไอ้นี่เป็นโจรโจรกรรม โจรปล้นใจ ไอ้นี่มันโจรปล้นใจสาว
เหมือนมอสไง
ถุย เรียบร้อยแล้วเร็วเข้าไปในนั้นโอ้ยตก เข้าไปในนี่เราเข้าไปในนี่ เราอาจจะหนีจากที่นี่โดยติดเชื้อไปก็ได้นะตะวัน แล้วเราก็จะไปกลับไปแก้แค้นไอ้คนที่เอาแครอทฟาดหัวแล้วก็ลักพาตัวเรามา
เนี่ยชนะแล้วเป็นไงล่ะ
โอ้ เพื่อนตายต่อหน้าเลย ฮะอะไรกันเนี่ยเรากลับมาที่เดิม
ผมเทพผมเทพ
เราต้องทำยังไงโอ้
<laughs> แกล้งมอส แกล้งมอส คนเทพไงคนเทพผมใครแกล้งมอสอ่ะ
เฮ้อ ฉันจะไม่ให้อภัยนายแน่
โอ้ยผมทำผมไม่ได้หรอก ผมเทพ
เออนี่มันอะไรครับเนี่ย โดดดอง
โอ้ย หยุดเอากล้วยไม้หมด
กล้วย what the fuck
เอากล้วยไม้หมด โอ้ยโอ้ยเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยผู้ติดเชื้อ ขึ้นทางไหนวะนี่ เชี่ยอะไรเนี่ย
เพื่อสกอร์
กดเอาระเบิดแล้วเข้า
มีมอสด้านใหม่ด้วย ปะเนี่ยทำไมใส่ไม่ตรงกันเนี่ย
FCS that what the fucking อยู่ไผ่วะตะวัน Where you
ตายแล้ว
โอ้โอ้ลุมจำผู้หญิงอย่างน่าสงสาร
มอสไม่ดีอ่ะ
เดินอ้อมหลังมามันจะไวกว่า เชื่อเลย
ไม่ไหวมันช้า
เชื่อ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 
ไม่เชื่อโม้ในหลักฐาน
เชื่อไม่โม้มีหลักฐาน
โอ้ยโอ้ยโดนกัดเลยกดมา มอสช่วยด้วย
โด นข่มขืนเหรอ อยู่ไผวะอยู่ไผ
ซื้อปืนเนี่ยซื้อปืนเนี่ยซื้อปืนเนี่ยอยากได้ปืน
เอาจริงเหรอ
จนตื่นแล้ว40 Robux อะ
40 Robux ซื้อปืน
เอาเปล่า
เฮ้ยถ้ำจะระเบิดตูดแล้ว
อันแน่อยาก
เดี๋ยวเข้ารีบหนีออกมานี่เป็นโอกาสที่จะหนีออกจากที่นี่ เร็วเข้า
มอสไอ้เกิด ตายเกิดใหม่หน่อยมอสตายเกิดใหม่ด่วนเลย
เร็วเร็วเร็ว
มอสตายเกิดใหม่ซะ คุณจะได้หนีไปด้วยกัน
ลาก่อนนะไว้เจอกันชาติหน้า
ไม่อย่างนี้ล้มไปซะ
ไซโยนาระ
ไม่มอสรอผมด้วย
โอ
มอสติดเชื้ออยู่ปะเนี่ย
้เยี่ยมเลยทุกคน
มอสได้ติดเชื้ออยู่ปะ
ไม่
ดี เดี๋ยวผมกำลังไป
เอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้ทิ้งเพื่อนของผมไปเรียบร้อยละ
เรียบร้อยตาย
ยาฮู
มอสอยู่ไหนอะ
เยี่ยมเลย โอเคตอนนี้พระเจ้าก็ส่งผมกลับมาเนื่องจากผมไม่พาเพื่อนผมไปด้วยนะ สรุปแล้วผมต้องพาเพื่อนผมไปด้วยไม่งั้นพระเจ้าจะส่งผมกลับมา นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่า ใช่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 
เราจะเดินไปทางไหนดีเอ้าพระเจ้าลงทันมึงแล้ว God hate you
ตามมาตามมา
ไม่อ้อมทางหลังเหรอมันจะไวกว่านะ
ตามพระเจ้า ไม่เขาบอกว่าข้างหน้ามันจะโชคดีเสมอ
ข้างหน้ามีว่าพุ่งตรงใช่ไหม
อ่า
กดปุ่มกดปุ่มเดี๋ยวกดปุ่มแล้วปุ่มปิด ลงมาเร็ว
เดี๋ยวแล้ว <laughs> ผมปิดประตู
เกือบโดนเฮ้ยอันนี้อยากกระโดดอันนี้อยากกระโดด
โอ้ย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 โดน
บอกว่าอยากกระโดด
<laughs>
เออ
โอ้โหผมมาคนเดียวมาไม่เจอผมมาโดนทำ ตายไปเลยเป็นไงล่ะ
เฮ้ยมันมีกฎอันนี้ด้วย เฮ้ยมันหยุดเหรอไม่ใช่
เพื่อน
เดี๋ยวกลับไปรับ incoming มาเร็ว
ไม่ใช่
เอาโดนไปแล้วโดนหนึ่งคน
ปิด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 
อย่าอันนั้นไม่ใช่ปิดมันเพิ่มแรงดึงดูด
แล้วก็เพิ่มมาดิ
เฮ้ยปึ๊บ
มอสเพิ่มแรงโดดนะมอสต้องกดโดดดิ
เฮ้ยอันนี้ ระวังหน่อยพื้นมันเป็นลาวา
กลัวอะไรล่ะระหว่างมันกระจอกสำหรับเป็นกัด
เฮ้ยตรงนั้นมีลูกซอง เราอาจจะเข้าไปเอาได้
สวย
ลอง
เข้าได้เดี๋ยวเปิดโปร
โอ้เข้าไปดูตาเร็ว
รอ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 
เฮ้ยตรงนี้ห้ามกระโดด
อัพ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  โดดได้อย่าเถียง
เข้ามาอย่ากระโดดนะไม่งั้นติดเชื้อแน่ ถ้าเกิดตัวใหญ่เกินไปก็ติดเชื้อเหมือนกัน
ทำไมอ่ะโดดทำไม ผมไม่เชื่อหรอก มอสอ่ะมันไม่เอาไว้ใจ
ขนาดนั้นเลยดิช่วยกันเร็ว ความแรงมันขนาดไหนเชียวระดับทำลายล้างโลกได้เลยป่ะ
damage หนึ่งอ่ะ damage 1% อ่ะ
โอ้
มอสมันมีแค่ mag เดียวนะมีแค่
โอ้
mag เดียวนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ มันกี่นัดเชียวอะ มันจะกี่นัดเชียว
คนจริงเขาเปิดประตูนะเขาไม่ปิดประตูกันหรอก
คนจริงเขาเปิดประตูก็เปิดเลยรอมันมาแล้วก็ยิงป้างอะ ทีเดียวหายเป็นจุน
เดี๋ยวไปเอาลูกซองกระบอกใหม่ก่อน
ลูกซองกระบอกใหม่ ไอ้นี่ขยันยิงเว้ย
เปิดเปิดเปิดนอนอเปิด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 
ญาติมันเป็นจอห์นวิกเหรอถามหน่อย
มอสเป็นจอห์นวิกครับ
ถ้าเกิดรอบนี้เราหนีออกไปได้คือพวกเราจะออกไปแก้แค้นไอ้คนที่เอาแครอทฟาดหัวเรา ว้า เอาละกลับมาแล้วเอียด จู่โจมแบบสายฟ้าแลบ หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วมันกัดเพื่อนมันกัดเพื่อน
แม่เราพูดน้อยๆนะ โอ้ยเล็กงกกว่านั้นเดี๋ยวที่คน
perfect
งกตรงไหนทุกอย่าง
เดี๋ยว ยังไม่ได้ลูกซองเลย ขอไปเอาก่อน เดี๋ยวไม่ performance
มึงก็ไม่งกเราไม่เคยหยุดเลย
ถึงเลย
งานด้วย
เสียงใครวะ เฮ้ยชายคนนั้นเขาเป็นไรอ่ะช่วยเขาสิ
ไม่ช่วยครับผม
เอาขวดเบียร์ไป
โอ้ยตกไปเลย
เอาปิดประตูต่อหน้าเลยเปิดเปิด
เอื้อ ตายใช่ไหมมอส
ตายคาประตูเลยแขน
ไอ้มอสมอสมันใกล้แผ่นดินไหวแล้วใกล้แผ่นดินไหวแล้ว
วิ่งอ้อมหลังไปเลย
มันต้องอ้อมคนจริงเขาไม่อ้อม
อ้อมงั้นกูอ้อมไปละบ๊ายบาย
ขอต้องเดินหน้าต่อไป อย่าอ้อมเลย
ไหนมาดูกันว่าใครไวสุด
ตุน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 
speedrun ตึงตึงตึง
แล้วใครบอกให้เจ้าปิดประตู แม
ใคร
่
มันปิดประตูก็ไม่รู้อยู่ดีก็โดนแขนทับตายตาย
คนที่ชื่อ
โดนหนีบตายเลย
คนที่ชื่อมอสปิดประตูอ่ะอ้วโดนกินเอื้อเอื้อ
ฮะผมถึงก่อน
เราโดนกินมอสคนจีนเขาโดนกินเอาใจมากเพื่อน
เราต้องหนีออกไปให้ทันนะ
ขึ้นมาช่วยผมไว้ โอ้ยคนผมมาทันอยู่แล้วผมไม่มีคำว่าทันหรอกอนาคินฉันเกลียดท่าน
รอบนี้เราจะกลับไปแก้แค้นไอ้คนที่เอาแครอทฟาดหัวเราใช่ไหม
เกลียดลาวาท่วม รอดครับ
แน่นอน
ผมแล้ว
ใครไม่ได้อยู่ในนี้น่าจะแบนเนี่ยแบบเนี้ยแบนแบบนั้นเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ผมกับ CenXDust ก็ไม่มีอะไรจะพูดขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
โอเคครับ